ชิโร่มันอยู่เปล่าวะ
ไม่มีของอะไรที่เราต้องทำเลย อืม
ไม่ได้นี่หว่าเดี๋ยวต้องรอหลอกมาชิโร่ไม่ค่อย stream จริงๆเราต้องเอาคันนี้รถคันนี้ไปให้คนในแก๊งเรายืมใครที่มันฟาร์มตลอดอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่เราขับรถธรรมดาก็ได้โอ้ขับมอเตอร์ไซค์ก็ได้
จานพิงไงลง
ใครฟาร์มตลอดจบ
จานพิงครับน่าจานพิงอะ
เออไอพิงไอพิงไอพิง
ไอ้ไทยก็ฟาร์มตลอด
แต่ไทยมันไม่ stream มาดิ
แต่จานพิงเดือดกว่าเอ้ยแต่จานพิงเขาเออแต่จานพิงก็ต้องรอหรอก
อ่าใช่ เขาก็ไม่ stream นะกูพิงก็ไม่ stream นะ ไม่มีแล้วล่ะเอาให้เวทก็ได้เปลี่ยนรถอะ
ไม่ stream เออตอนนี้ไม่มีละ
เปลี่ยนรถไก่เวทอะ
เรียกเวทมาดิไอเวทอยู่ไหนวะเราไปหาไอเวทดีกว่า
เวทบอกมีไฟจัดเลย ไม่มีไม่มีเบอร์มันอะไอ้จุกมีเบอร์เวทปะ ตัวนี้
ดูในได้ใช่ก่อน มันไม่ลงพี่มันไม่ลงไว้
โอ้รถดีรถคันนี้แม่งสบายเลย
ขอเบอร์ในทวิตดิ
ปัดใช้ไปที่ถามเบอร์เวทไหม
เออดักแชทก็ได้ แรงว่ะไอ้เหี้ยคันเนี้ย
หนึ่งศูนย์เดี๋ยวผมดูให้ ไอเบสอยู่ไหนเบส ตกตกปลาตกหมึก ตกปลาลงมันอยู่ตกปลา ตกกุ้งตกกุ้งครับ โอเคน้องครับน้อง
มากเลยมากเลยมากเลย
มาเอาเอามาครับ ขวาบนตรงนี้ลงครับ
ไอ้เหี้ยตกกุ้งด้วยไอ้ตัด หลุดจากอ๋อโอเค ไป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 เก็บเงินไปเก็บเงินลงมาไปเก็บเงิน มันลงไม่ได้ต้องมากลับมากลับมันกลับมา
ชนเหี้ยอะไรชนกันรถคันนั้นกิ้งตกสะพาน
ทุกบาทมีค่า
รถคันเบลเลอร์
เขาต้องซ่อมเขาต้องซ่อมแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เป็นประชาชนด้วยรวยด้วย
เหี้ย
ถ้าตัดไปโลก็รวยละหนีมัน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 หนี ยิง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 
บอกเขาดีบอกเขาดีๆบอกเขาดีๆ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับจอดหน่อยครับ
ฮัลโหลครับเมื่อกี้คุณขับผิดเลนนะครับ
อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันครับเดี๋ยวคุยกันครับเดี๋ยวคุยกันครับ ตะกี้คุณสวนเลนนะครับ
ใช่ครับ
รับลง
ไอพี่หูเลยพี่หูเขาให้ไปเท่าไหร่พี่
สองหมื่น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 
ใช่หรอ
สองหมื่นใช่ใช่ใช่
โคตรดีโคตรใจดี
โคตรใจดี
เฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้คนมันเศษเงินเขาเปล่าวะเดี๋ยวนี้
ใช่น่าเสร็จกันเขาอะแต่มันมีค่ากับเรา
<laughs> ผมว่าอย่างนั้นเลย
มันมีค่ากับเรา
<laughs> ผมว่างั้นแหละว่าแต่คือเขาอะ
เออแล้วขอทีละหมื่นสองหมื่นแต่ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อน ถ้าเป็นเรา
เราต้องขอน้อยๆเพื่อเพื่อเขามีอะ
ถ้าเป็นเราเนี่ยไอ้เหี้ยเราเอาปืนยิงแล้วนะยางอ่ะ ขับ อา สามสี่ อย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
เราไม่เหี้ยนะ ลุงงี้นะเราทำดีไว้อะไรกับหลายคนไว้ตอนที่เราลำบากอะเขาจะได้ช่วยเหลือเราไงลุง
อืม
เราไม่ควรทำเหี้ยใครจำไว้ลุงเวลาจะไปตีใครอะจะไปหาเรื่องใครอะ
ใช่ ก็อย่างไดมอนเฮดเนี่ยไอ้เหี้ยจำไว้เลยเว้ย
อืม
ตอนเราล้มอ่ะมันอยู่อ่ะ
ไม่แต่ว่าไปช่วยมันก่อนนะไปช่วยโดยช่วยบอลก่อนมาถึงให้
ใช่เหรอมึงช่วยอะไรมัน
<laughs> ใจก็ให้มันตอนมันโดนแบนกลับมาก็ให้มันไปไง
อ๋อ
support ของ support ไม่ไป ของไว้เองนะผมบอกของไว้เอง
อ่า
เงินแทงบอลมึงอะ
แทงบอลไม่ตีเอาปะอ๋อมึงต้องเปิดดิมึงไม่เห็นเปิดเลย
ไม่บอลเต็มหมดแล้วบอลเต็มหมดแล้วไม่บอลเต็มหมดแล้วไม่ทันแล้วนี่ดึกแล้ว
อ๋อ อ๋อตีสามแล้วไอ้เหี้ยโคตรไวเลยสัตว์ตอนแรกกูคิดว่าตีสอง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปจัดการให้
แล้วเราจะรวยกับบอลจริงๆเหรอ
อย่าเข้าไปใกล้ มึงเข้าไปใกล้
ไอ้เวทอยู่ไหนวะ
เวทไอเวทไอเวทไอเวทอยู่ไหนน้อง
อันนี้พี่อันนี้พี่
ขวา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 
เย็ด
ลุงสวัสดีครับ
อันนี้โกโปรหมด
ลงไปแล้ว
สวัสดีครับ
เลยปะ
หมดเลยพี่หมดเลย
โกโกครับลุงโกครับโก
เว้ย
<laughs>
มันกระเป๋ามันโล่งไปอะลุงกระเป๋าผมมันโล่งเกินครับ
ตอนนี้
ไม่ถ้าผมกูช้ากว่าคนอื่นวะ
ผลกำไรที่กูได้กูได้มาสามล้านหกแสน
เดี๋ยวลุงมาทำอะไรมาเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ย
อาตีต่อของมึงละตีตามมึงละตี
กูได้มาทั้งหมด
โชว์ไป
ห้าล้านสอง
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่ไม่ทำอะไรมาเนี่ย
พวกมึงตกปลาเหรอ
ไอเวทมึงบอกไปเรามีเท่าไหร่
ไอ้ไม่บอกเราไปเราสิเราทำงานกันมาเนี่ยได้กี่บาท
ห้าดิห้าห้า
สองแสน ได้สองแสน
โอเคครับลุง
ไปนอนดีกว่าเฮ้ย
ธุรกิจ comeback ละ
เฮ้ยเวทเดี๋ยวกู
เอาเท่าไหร่นี่รวมกันเหรอ
เดี๋ยวกูเอาตังค์ให้มึงเอาไว้ให้ชิโร่นะเลขอะไร
เฮ้ยลุงเอารถให้เวทก่อนเอารถให้เวทก่อนแล้วมึงเอารถคันเหลืองมา
เออเออมาเอารถมามามาเอารถมาเอารถ ต่อยเดิมพันหรอกใครจะไปต่อยกับมัน อันนี้รถกูอีกคันหนึ่ง
เฮ้ยลุงครับเมื่อเมื่อกี้ผมเพิ่งคุยกันไปว่ารถจี๊ปสามร้อย
ลุงไปไงได้รถ
กูไปทำ
โล
สามร้อยโล
แบบเนี้ยไอ้วงนอกรู้ใจวงในรู้มืออะ
เอา
อุ้ย
เลขอะไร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 เวท
ดี
อืม
หกหกศูนย์
โอ
เฮ้ย
ครับลุง
เค
เวทน้องมึงกับมึงมึงทำให้พวกเราไม่ลำบากแล้วน้อง
อันนี้เลขอะไรวะ
แต่แต่กูเป็นส่วนเกินละตอนนี้
สุดยอด ใช่
รถรถมันนั่งสี่กูมีห้าอืม
เลขอะไรนะเวท
หกหกศูนย์ครับหกหกศูนย์
อ่ะ
ลุงครับขึ้นฉลาม
มึง
มึงอย่าเพิ่ง
ไหมครับวันนี้
มาใกล้ๆหน่อยเดี๋ยวมาใกล้ๆหน่อย
ขึ้นของอย่าเพิ่งขึ้น เอาเงินเขียวแปลสภาพเป็นเงินเขียวก่อนตอนเนี้ยแผนแผนเราอะ
อะไรไม่สามารถส่งให้กับคนอื่นได้ยกเว้นเจ้าของรถคือที่อะไรวะ
เขาเขาฟอร์เรนมาให้ครับลุงมันมันการการเหลี่ยมอ่ะ
อ๋อเขาให้เช่ามาเขาแบบ
โอเค โอเค
ไอ้นี่มา
ลุงลุงต้องลุง
ใช่เหรอ
เขากิฟ
ใช่
ไอ้
ใช่เขา
ใช่ลุง
สัตว์
กิฟแบบกิฟแบบโอนในนี่
ลุงต้องให้เจ้าของอ่ะมามากิฟให้เวท
ห่วย
ว่า
ใช่
ห่วยเอ้
ดิว่าเดินสิ
เจ้าของมันเหลี่ยมครับเจ้าของมัน
ย
เจ้าของมันเหลี่ยม
เหลี่ยมเขาให้
ไอ้
ลุงอ่ะ
กุญแจเขา
เหี้ย
โอ้โห
ให้กุญแจสำรองลุงมาอารมณ์เหมือนให้กุญแจปั๊มมาไม่ให้กุญแจแท้อะ
เอามันทำได้ด้วยเหรอ
ได้ครับมันเป็นระบบ
มันทำ
โอ้
ได้ครับ
ไงวะ
มันมัน
ยเฮียโคตร
ให้เช่ารถครับ
ให้ยืมได้ครับลุง
ดีเลยสัตว์
ในในคำว่า gift อ่ะมันมี for rent อยู่ไงลุง
ไอ้เฮียกูเพิ่งรู้ ไอ้เฮีย
เวลาคลิกขวาที่กุญแจอ่ะมันจะมีคำว่า for rent สำหรับเช่า
มันมันมันให้ยืมได้ครับลุง
ลุงไปเอาเจ้าของรถมาให้กิฟให้เวทนะครับลุง
ใช่
ไอโอชาดากืนไง
ใช่ ลุงจะกิฟคืนให้ได้เฉพาะเจ้าของรถเท่านั้นลุงกิฟให้คนอื่นไม่ได้
อย่างเหี้ยเลยนะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโลนซ่าฮานาก้าเนี่ย
ไอ้เฮียเอ้ยไปไม่เป็นไร
เจอเจอเหลี่ยมโอช
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องทำงานเหมือนเดิมโทษที
สัตว์ เออ
อ่ะ
โอเค
โอเคพี่ขอบคุณครับผม
ไม่รถ
เออ
ได้ครับ
แบบนี้มันราคาเท่าไหร่อ่ะ
โหลุงแพงจัดเลย
โหลุง
สิบสิบกว่าลุง
โอเคไป
สิบห้า
อย่าไปเสียเงินกับพวกนี้นะ ต้องไปต่อยอดเงินกัน
อันนั้นอะไรอ่ะมันทำอะไรอ่ะ
กบกบ เรารับดูว่ารับจ้างไล่เคสให้ไหมเออ แบบแก๊งโดนอุ้มอยู่อ่ะแล้วกูขออนุญาตจัดตาม จี พี เอส ชั่วคราวอ่ะ
อันนี้มันทำอะไรกันอ่ะ
ไล่เคสให้อย่างเงี้ยเคสละเคสละสองแสนโอ้โหกูรวยเลยนะ
อันนี้มันทำอะไรวะ ไม่มันทำอะไรอ่ะหนีหงหนีฮอหนีเฮียอะไรอ่ะ
เคสละแสนมันอุ้มไง
หรือว่าซ้อมอยู่วะ
มันอุ้ม
อ๋อ
เอเลสไก่นี่ไงฮกซุนไง
อ๋อ
เอ้ยใช่ป่าวะเออน่าใช่น่าใช่เอเลสฮกซุน
ไปเลยไปดีกว่า จริงๆมีอาชีพหนึ่งที่กูสนใจนะรับของร้อนรับของที่ขายไม่ออก
อืม
น่าสนใจปะ
น่าสนใจครับลุง
รับรถร้อนอะไรประมาณเนี้ยขายไม่ออก ไอ้เหี้ยแต่เหี้ยจริงไอ้เหี้ยไอ้การโกงเช่ารถเนี่ยไอ้สัตว์ แล้วมันก็สามารถเบิกได้เหมือนกันปะ
มันต้องมีมันต้องมี มันเอาคืนได้อะที่รู้มันเอาคืนได้มั้งถ้า
มันทำยังไงอะเอาคืนได้
ถ้าจำไม่ผิด ก็คือไอ้กุญแจนี้มันจะหมดไปมั้งมันจะมีสัญญาของมันอยู่
อ๋อ เหี้ยดีว่ะ